สวัสดีครับอยู่กับผมอนาเกอร์และ รายการนังเกอร์ อธิบายหน่อยนะ เกมนี้ล้อเล่นมาจาก Five Nights Freddy ปรับจาก เฟรด ปรับจากหุ่นยนต์ทุกตัว บางตัวกลายเป็น หุ่นโตที่ทำหมดนะ มาเริ่มเล่นกันอ้าว ปั๊ม โทษนะ นี่นะ อะไรเนี่ย ในหนึ่งก็คืนที่หนึ่งก่อนนะครับ ในหนึ่งนั่นแหละ เจอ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  ตอนแรกคุณอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะครับ มีอยู่ครบนะโอ้บิท โก ยังอยู่ ครบ ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวนี้ด้วยมันน่ากลัว แต่ก็อัดมาให้ท่านผู้ชม ทุกคนดูนะ โอ้ โอ้ yes น่ะ พี่นี่อึ้งเลย ตายแน่ๆเพราะสำหรับผมวันนี้ผมจะอ่านแค่คืนเดียวพอละ ผมขอขัดนะครับขออภัยที่เอาเมาส์ไป
เขี่ย
เพราะ
อันนี้อนิเมะอะไรเนี่ย Five Nights อนิเมะ มัน หน้าจอเล็กนะก็เลยต้องอัดแบบนี้แหละ นะครับงั้นก็ชมต่อได้เลย
โอ้ย